ราคาทองคำ all time high อีกแล้วนะนะครับ วันนี้นะครับทุกคนจะเทรดยังไงเนาะในตลาดทองคำนะครับ แล้วก็มีปัจจัยอะไรสนับสนุนนะครับ ให้ทองคำพุ่งเนาะแล้วก็จะพุ่งไปถึงไหน แล้วถ้าสมมุติว่าเรายังไม่ได้เข้ากดกดเข้าเทรดหรือว่าลงทุนเนี่ยเราจะควรลงทุนที่จุดไหนนะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะหาคำตอบให้แล้วก็รวมถึงอัปเดตในตลาดของคริปโตด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเจอกับรายการเทรนกราฟได้เลยครับ
โออันดา โบรกเกอร์ระดับ top ห้าของโลกที่มีความมั่นคงและความปลอดภัยของเงินทุนระดับสูงสุดที่ผมเลือกใช้และเทรดเดอร์มืออาชีพไว้วางใจ เปิดให้บริการยาวนานกว่า ยี่สิบแปด ปี ให้บริการ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ประเทศทั่วโลก พร้อมทั้งได้รับรางวัลและเป็น partner กับบริษัทชั้นนำระดับโลกอีกมากมาย มี license ที่คุ้มครองนักเทรดถึง แปด license เช่น อเมริกา ยุโรป สิงคโปร์ ญี่ปุ่น แคนาดา โปแลนด์ เหมาะสำหรับผู้ที่เน้นความปลอดภัยของเงินทุนเป็นอันดับแรก และมีผลิตภัณฑ์การเทรดมากมาย เช่น ทองคำ Forex น้ำมัน ดัชนี หุ้นต่างประเทศ และอื่นๆ เปิดพอร์ตและเริ่มต้นเทรดได้ที่ ไลน์ แอท mixeroanda
สวัสดีครับ ผม Mixer นะครับ ผมคลิปนี้นะครับ ได้รับการสนับสนุนโดยนะครับจากโบรกเกอร์โอ วันด้าเนอะเป็นโบรกเกอร์ที่นะครับที่มีความมั่นคงนะครับ เปิดมายาวนานกว่า ยี่สิบแปด ปีมาพร้อมกับ แปด license นะครับ ก็ทำให้นะครับนักลงทุนแล้วก็นักเทรดหลายคนครับมั่นใจที่จะใช้โอ วันด้าแล้วก็นะครับฝากเงินกับโอ วันด้านะปลอดภัยมากๆเลยเนาะกับการเทรดเนาะนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรานะครับมาพูดถึงตลาดทองคำกันนิดหนึ่งเนาะนะครับ ตลาดทองคำเนี่ยก็มีการทำ all time high นะครับไปที่ราคาสูงสุดของวันนี้เลยนะ เมื่อสักครู่นี้เลยก็คือสูงสุดที่ราคา สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะ โอ้โห ขึ้นไปแบบสุดจริงๆนะ มีโอกาสขึ้นถึง สองพันห้าร้อย ไหมนะครับ ก็มีลุ้นเหมือนกันนะครับ มีลุ้นเหมือนกัน ถ้าเป็นภาพนี้อยู่นะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราดูนิดนึงนะว่ามันมีโอกาสถึงไหมนะครับ คือถ้าหลักตามค่านะครับ ก็คือผมผมวัดตาม Fibo Target นะครับ ก็คือแบบเราวัดตาม Fibo Target เนี่ยนะครับ ก็คืออ่าจะอยู่ประมาณนะครับ จริงๆอ่ะตอนนี้คือขึ้นเข้าไปอยู่ที่ target target แล้วนะ ปัจจุบันตอนนี้ขึ้น target ละ ทีเนี้ยปัจจุบันตอนนี้คือเนื่องจากพอมันเป็นภาพนี้ใช่ไหมครับ สามารถที่จะวิ่งไปที่ target ที่สองของผมได้ ซึ่ง target ที่สองนะครับอยู่ที่ประมาณราคา สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เลย แล้วก็ target สาม แบบ FOMO สุดๆเลยนะครับก็ สองหกสี่เจ็ด นะครับที่สามารถขึ้นได้เนาะ เพราะตอนนี้คือถ้าพูดถึงแล้วมันไม่มีแนวต้านแล้วนะครับ จนกว่าทองคำจะเกิดการสร้างแนวต้านของตัวเองขึ้นมานะครับ แต่ณปัจจุบันตอนนี้นะ time frame day นะครับ แน่นอนเพิ่งขึ้น all time high เลย แล้วก็มีแต่การสร้าง demand แล้วก็การเบรกนะครับ เดี๋ยวดูว่า day นี้นะครับสามารถที่จะปิดเต็มแท่งได้ไหมนะครับ ถ้าเขาไม่สามารถปิดเต็มแท่งได้ มีโอกาสที่ทองคำจะย้อนกลับมานะครับ ที่บริเวณช่วงกรอบราคา สองสาม เก้าเจ็ด นะครับ หรือว่า สองพันสี่ร้อย นะนะครับ กลับลงมาได้นะครับ ซึ่งถ้ากลับลงมาเนี่ยก็ยังให้มุมมองที่สามารถที่จะขึ้นต่อได้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเนื่องจาก time frame day เนี่ยมันขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับข่าวสนับสนุนนะครับหลักๆแล้วน่าจะเป็นเรื่องของเฟดนะนะครับ ก็คือจะประกาศลดอัตราดอกเบี้ยเนาะทำให้นักลงทุนนะครับโยกเงินนะครับไปลงทุนกับทองคำแล้วก็ประกอบกับนะครับรัฐบาลจีนเนี่ยนะก็มีการกระตุ้นนะครับ ให้ ให้ให้ให้เหมือนกับว่าคนซื้อทองคำแล้วก็ ผมว่าภาพรวมมันต้องมีอะไรที่มากกว่านี้ก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือทุกคนก็ยังเห็นอยู่นะว่ายังมี นะครับสงครามเกิดขึ้นอยู่ก็อาจจะทำให้นะครับแนวโน้มของราคาทองคำเนี่ยมันสูงมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็บวกกับนะครับอัตราเงินเฟ้อที่มากขึ้นเนาะนะครับกับเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้นทำให้หลายๆคนเนี่ยครับก็คือไม่อยากที่จะถือเงินสดแล้วนะครับหรือว่าไม่ไว้ใจที่จะถือเงินสดนะครับไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินอะไรก็ตามนะนะครับตัวผมเองนะครับก็เอาไว้ง่ายว่าเงินสดที่ถือเนี่ยนะก็คือถือไว้ใช้สำหรับเงินสำรองแล้วก็เงินใช้ในในชีวิตประจำวันอย่างเดียวเลยนะครับที่เหลือก็คือจะเป็นแปลงสินทรัพย์เป็นการลงทุนเลยเพราะว่าเราแน่นอนทุกคนน่าจะเห็นครับว่าอัตราการอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันสูงขึ้นในทุกๆปีนะครับก็มันไม่ใช่แค่ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วมันยังมีเงินเฟ้อที่แฝงออกมานะครับมูลค่าเงินนะครับเสื่อมถอยลงเรื่อยๆนะครับเลยทำให้เราต้องนะครับ จากเงินสดต้องแปลเป็นสินทรัพย์อย่างอื่นแทนไม่ว่าจะเป็นทั้งทองคำคริปโตอสังหาหรือใครจะลงทุนอะไรก็สามารถที่จะเลือกสินทรัพย์ในการลงทุนได้เนาะในช่วงนี้นะครับก็ทีนี้ มาดูภาพรวมกันนิดหนึ่งนะครับสรุปแล้วคือทองคำเนี่ยแน่นอนครับว่ามันยังสามารถขึ้นต่อได้แล้วก็ ตัวผมเองนะครับก็ยังมองว่าวันนี้ก็ยังทองคำยังสามารถขึ้นต่อได้อีกนะครับ คือถ้าดูจาก time frame สี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยนะครับมันจะมี นะครับก็คือบริเวณเส้นแนวรับตรงนี้นะครับก็คือราคา สองสี่สามสามสองสามหนึ่ง นะครับที่มันเป็น high ที่เขาเบรกไว้นะครับก็คิดไว้ว่านะครับในสี่ชั่วโมงเนี่ยมีโอกาสที่ราคานะครับทองคำมันจะวิ่งลงมาจิ้ม นะครับ ตอนช่วงตลาดนิวยอร์กแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปด้วยซ้ำนะนะครับมีโอกาสเหมือนกันนะ ที่ผมคิดไว้ก็มีโอกาสที่ราคามันจะวิ่งขึ้นมาตรงนี้ครับแล้วก็วิ่งต่อขึ้นไป นะครับแบบนี้เป็นต้นทีนี้เดี๋ยวรอดูภาพตอนสักเนี่ย time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาจะฟ้องเลยนะครับว่าเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวดูการปิดแท่งของ time frame หนึ่งชั่วโมงนะนะครับทีนี้ถ้าราคาเนี่ยไม่สามารถที่จะปิดแท่งสูงกว่าแท่งเดิมได้แน่นอนมันจะมีการวิ่ง sideway ออกข้าง นะครับวิ่ง sideway ออกข้างแล้วก็นะครับตลาดนิวยอร์กเนี่ยนะครับก็คือประมาณช่วงสองทุ่มเนี่ยนะครับก็ทิศทางผมคิดว่าน่าจะเป็นถ้าต่อให้ลงนะนะครับก็ยังสามารถที่จะขึ้นต่อได้นะครับก็เลยมองว่าถ้าทองคำยังไม่สามารถหลุดที่สองสี่สามหนึ่งได้หรือแม้กระทั่ง ราคาวิ่งลงมาหลุดก็จริงนะครับแต่ว่ามีโอกาสมีมีการลูดกลับขึ้นไปยืนได้เนี่ยนะครับก็คือมุมมองเรายังคงเทรด buy ได้นะครับฉะนั้นก็เลยทำให้นะครับมุมมองตอนนี้ทองคำก็ยังถือหน้า buy ได้เปรียบอยู่นะครับส่วนใครที่ถืออยู่นะครับก็มีการแบ่งปิดกำไรกันเกิดขึ้นได้บ้างเนาะเพราะว่าราคามันก็ขึ้นมาสูงพอสมควรนะนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสุดท้ายแล้ว เรายังคงต้องเทรดตามหน้างานที่เกิดขึ้นนะครับเรายังไม่สามารถที่จะ bias ว่าเฮ้ยทองคำมันสูงแล้วมันต้องลงได้แล้วสิใช่ไหมครับถ้าตราบใดที่นะครับค่าเฉลี่ยหรือว่าโดยรวมเศรษฐกิจจะเป็นแบบนี้อยู่นะครับแล้วก็รวมถึงการที่หลายๆคนเนี่ยนะครับก็คือไม่ไว้วางใจนะครับเงินสดแล้วเนี่ยนะครับก็หรือว่าเป็น cash พวกพวกเงินแบบพันธบัตรต่างๆพวกนี้ครับก็คือไม่ค่อยไว้วางใจแล้วนะครับ ก็อาจจะมีการทำให้นะครับทองคำนะวิ่งขึ้นสูงสุดนะครับสูงแบบอัตราผันผวนสูงมากๆเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าธนาคารอ่า ประชาชนหลายๆคนรวมถึง ทุกทุกหน่วยงานแล้วกันนะครับแล้วก็แล้วก็รวมถึงสถาบันต่างๆก็คือ น่าจะนะครับมาลงทุนทองคำกันแล้วก็อีกอย่างนึงคือประเทศจีนนะนะครับ หลักๆอิทธิพลหลักๆคือมาจากจีนเลยจีนถือทองคำเยอะมากนะครับ ทั้งที่เปิดเผยและไม่เปิดเผยนะนะครับเยอะจริงๆ เลยทำให้นะครับประชาชนของประเทศจีนคือกินเข้าไปคือค่อนโลกแล้วใช่ไหมนะครับ นะครับก็แค่ครึ่งโลกแล้วหรือว่าอาจจะมากกว่าครึ่งโลกด้วยซ้ำเลยทำให้นะครับ พอมีอิทธิพลตรงนั้นเลยทำให้ราคาทองคำมันมีการสูงขึ้นแล้วก็รวมถึงการเทขายนะครับทองคำเนี่ย ไม่มีคนส่วนน้อยที่จะเทขายแล้วกันนะครับมีแต่คนส่วนใหญ่ของทั้งโลกนะก็คือเข้าถือทองคำนะครับเลยนั่นแหละเป็นสาเหตุที่ทำไมทองคำราคามันยังขึ้นต่อได้เนาะนะครับอ่ะ โอเคนะครับผมส่วนใครนะครับอยากที่จะเทรดทองคำนะครับโดยที่อยากได้โบรกเกอร์ที่มีความมั่นคงเลยนะครับเงินปลอดภัยนะครับผมก็แนะนำนะครับเทรดทองคำในโบรกเกอร์ Oanda นะนะครับผมก็ spread ต่ำมากๆเลยนะครับอยู่ที่ประมาณสิบนะครับแล้วก็รวมถึงนะฮะกราฟเสถียรนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นนะครับให้กับคนใหม่ด้วยที่ยังไม่เคยมีพอร์ตกับทาง Oanda เป็นโปรโมชั่นของ Welcome Bonus นะครับให้กับทุกคนเนาะแล้วก็สามารถที่จะนะครับสอบถามโปรโมชั่นต่างๆนะครับได้ที่ทาง Oanda ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะสำหรับใครที่อยากจะเปิดพอร์ต Oanda นะครับก็สามารถที่จะเปิดพอร์ตนะครับภายใต้ลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้นะครับในใต้คลิปนี้เลยแล้วก็ใครที่อยากจะสอบถามโปรโมชั่นต่างๆก็สามารถที่จะทัก ไลน์ แอดนะครับไปเพื่อสอบถามนะครับโปรโมชั่นนะครับของคนที่มีพอร์ตของ Oanda ใหม่ๆเนาะนะครับก็สามารถที่จะขอได้เหมือนกันตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นยิ่งเทรดยิ่งได้นะครับเทรดครบนะครับได้รับ iPhone นะครับผมแล้วก็ได้รับพวก แอป AirPods นะครับแอปอ่าเป็น iPad อย่างเงี้ยครับก็มีแล้วก็รวมถึงนะครับเป็น Welcome Bonus ที่เทรดแล้วได้เป็นเงินสดนะครับกลับคืนพอร์ตก็มีนะครับผมอ่ะประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูนะครับอัปเดตของ ตลาดคริปโตกันบ้างเนาะครับตอนนี้ตลาดคริปโตเนี่ยนะครับก็มีความ มีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาดูมาดู Bitcoin นิดนึงนะครับคือ Bitcoin ตอนนี้ก็ยังมีความ sideway อยู่นะแต่ว่าในที่นี้คืออยู่ดีก็มีแรงซื้อเข้ามาเนาะในในเดือนนี้เนาะ นะครับก็คือวิ่งกลับขึ้นมาเนี่ยครับแทบจะเกินครึ่งแท่งไปแล้วของแท่งที่ลงมานะครับก็เลยตอนนี้นะครับยังผมยังให้แนวโน้มของ Bitcoin ยังคง sideway ต่อไปนะครับจนกว่าราคาจะคือยืนนะครับบริเวณ high เขาเดิมเขาได้ก็คือช่วงประมาณ หกหมื่นเก้าพัน นะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคา Bitcoin สามารถที่จะยืน หกหมื่นเก้าพัน ได้นะผมถึงจะมองว่า Bitcoin มีโอกาสไปต่อสูงมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ยังคงวนเวียนอยู่แถวๆนี้นะครับก็ยังคงคิดว่านะครับยังคง sideway ต่อไปแล้วก็ตราบใดที่ราคายังไม่สามารถยืน หกหมื่นเก้าพัน ได้ก็มีโอกาสที่ราคา Bitcoin จะลง นะครับลงนะไอ้นี้ลงในที่นี้คือไม่ได้ลงยาวๆนะครับอาจจะมีการลงเพื่อขึ้นนะครับลงเพื่อขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือช่วง halving เนี่ยนะครับมันเป็นช่วงที่ราคากราฟอาจจะ sideway นิดนึงนะอาจจะแบบไม่ค่อยมี volume หวือหวาเท่าไหร่เนาะนะครับทุกคนก็รออย่างเดียวเลยนะครับก็คือถ้าตามไทม์ไลน์ของเขาแล้วเนี่ยก็คือประมาณช่วงปลายปีหน้า นะครับที่ทำให้ตลาดคริปโตกลับมาคึกคักแบบ สุดๆอีกครั้งหนึ่งผมก็ลุ้นอยู่ว่าปลายปีนี้ Bitcoin จะมีการทุบแรงๆอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะนะครับก็คือปลายปีนะก็น่าจะหลังจากเดือนมิถุนาไปแหละนะนะครับซึ่งอาจจะเกิดการภาวะนะครับที่เขาพักตัวนะครับเหมือนที่เขาเคยเป็นมาเนาะนะครับก็คือมีการพักตัวนะครับตั้งแต่เนี่ยเห็นไหม นะครับเดือนเนี่ย October ก็คือจะวิ่งอาจจะราคาอาจจะวิ่งกลับขึ้นไปอีกหรือเปล่านะนะครับในช่วง ต้นตัดต้นปีนี้นะนะครับก็คือช่วงนี้แหละกลางปีจนถึงประมาณปลายปีสัก October นะครับก็จะมีการแบบเทขายหรือเปล่าอาจจะเป็น cycle เดิมเหมือนที่เขาเคยทำไหม แล้วเราก็หลังจากนะครับ November นะครับที่ทำราคา all time high สูงสุดอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็มีการเทยาวๆนะครับจนจนถึงประมาณหนึ่งปีอะนะครับแล้วก็พอพักตัวหนึ่งปีแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวรอดูเหมือนกันเนาะนะครับว่าจะเกิดแบบนี้อีกครั้งหนึ่งไหมนะครับอย่างนี้เหมือนกันเห็นไหม ก็มีการที่แบบราคาเทนะครับก็คือตั้งแต่เดือนอะไรนะเนี่ยเห็นไหม อ่ะอย่างตรงเนี้ยเดือน June นะเห็นไหมครับเดือน June ทุกคนดูนะเดือน June June นะครับปึ๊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 บไหลลงมาจนถึงประมาณช่วงเดือน นะครับอ่าเดือนอะไรเนี่ยเมษาใช่ไหมอ่าเมษามีนาเมษาเสร็จปุ๊บแล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บก็คือดีดไปเลยนะครับฉะนั้นก็คืออาจจะเป็นช่วงนี้ก็ได้นะอ่านะครับอาจจะเป็นช่วงนี้ก็ได้นะครับที่ราคา Bitcoin นะครับจะกลับขึ้นไป all time high อีกครั้งหนึ่งที่รุนแรงมากๆซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเป็นภาพนี้นะ Bitcoin จะลงไม่ลึกมากนะครับจะลงไม่ลึกมากโอกาสที่จะลง สามหมื่น เนี่ยยากมากแล้วกันเนาะนะครับก็ผ่านด่านแถวๆพวก ห้าหมื่น ให้ได้ก่อนแล้วกันเนาะนะครับก็ประมาณนั้นเนาะ นะครับผมส่วน target ถัดไปผมก็เชื่อว่านะครับรอบนี้ Bitcoin มีโอกาสที่จะวิ่งเกินที่ หนึ่งแสน ดอลลาร์เลยทีเดียว นะครับอาจจะวิ่งเกิน หนึ่งแสน นะฮะอาจจะวิ่งไปถึง สามแสน เลยหรือเปล่านะนะครับก็อันนี้ก็มันเป็นราคาในอนาคตเนาะนะครับไม่สามารถตอบได้จริงๆว่ามันจะไปถึงขนาดไหนขึ้นอยู่กับ ตามหน้างานอย่างเดียวแล้วก็อยากให้ทุกอัปเดตด้วยกันเนาะนะครับก็วันนี้นะครับประมาณนี้นะครับกับการอัปเดตนะครับทั้งใน การเทรดของคริปโตนะครับผมแล้วก็ทองคำสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับผมหรือว่าอยากจะติดตามนะครับ เกี่ยวกับบทวิเคราะห์ต่างๆ ก็สามารถติดตามในในทั้ง YouTube แล้วก็ใน Facebook ของผมได้เลยเนาะนะครับสำหรับใครที่อยากจะนะครับศึกษาหาความศึกษาความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับเทคนิคอยากอยากจะวิเคราะห์การเทรดแบบนี้ได้เนาะนะครับ ก็สามารถที่จะทักนะครับรายละเอียดนะครับเพื่อลงคลาสเรียนได้ ซึ่งตอนนี้ก็คือจะมีคลาสเรียนเนาะนะครับก็คือเป็นคลาสเรียนนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Secret Trader นะครับผมอ่าประมาณนี้เลย ซึ่งตอนนี้กำลังสอนสดอยู่นะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนสดนะครับ อยากจะได้เทคนิคการเทรดที่ผมใช้อยู่เทรดได้ทุกตลาดเลยนะครับ ก็มาเรียนสดด้วยกันนะครับผม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Secret Trader Masterclass สองศูนย์สองครับ แล้วเจอกันในคลาสเรียนแล้วก็เจอกันในคลิปถัดไปครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ